โอ้ณิชาหนูทำอะไรคะ กวาดบ้านใช่ไหมคะลูก อะกวาดเร็วกวาดกวาดเร็วค่ะณิชากวาดบ้านค่ะ อะกวาดเร็วลูก เอ้ากวาดเร็ว กวาดเร็วลูกกวาดเร็วเก่งจังเลย อ่ะกวาดลูกกวาดกวาดเร็ว กวาดเร็ว เออโอเค โอ้นี่ค่ะกวาดบ้านแต่เช้าเลย นี่ไงลูกใบไม้นี่ลูกนี่ไง นี่ไงใบไม้นี่กวาดเร็วนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ไงลูก นี่ไงกวาดเร็วกวาดเร็ว อ่ะกวาดกวาดกวาดใบไม้หน่อย กวาดใบไม้หน่อยค่ะ ไปละได้ยินเสียงไปแล้วอ่ะกวาดเร็วๆกวาดเร็ว จะไปไหนคะ
ไปที่
ไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนคะ
ไปที่
ไปไหนลูก ฟังแม่ถามไปไหนคะ จะไปไหนคะ กวาดบ้านเหรอคะ กวาดบ้านเหรอคะ กวาดเลยค่ะ กวาดเลยโอเค กวาดใบไม้นะคะลูก กวาดใบไม้เลยโอ้ยเก่งจังเลย เออกวาดค่ะ กวาดเก่งค่ะลูก โอ้ณิชาเก่งมากเลย อันนี้กวาดใบไม้นี่ลูก ยิ้มหวานด้วยค่ะ ยิ้มหวานให้หน่อย ยิ้มหวานให้หน่อย กวาดเร็ว กวาดเร็ว เออ เก่งจังเลยยายลุง เก่งจังเลย บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแล้วก็จุ๊บด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บโอเค